อย่าเปิดมันสิไปกินลูกไก่กูเด้อ
อาจารย์ โอ้นั่นนี่
เออเอาล่ะหยิบเอา
เอาไง
โอ้ตัวนั้นคือดากแดงแท่นั้น
ตัวนี้คือกัดแมง
พุ่นมันกินปีโป้ถ้าเบิ่งตัวนั้นกินปีโป้
แจ๊กแจ๊ก
เอาที่แลนหนี
โอ้ย่า ชิกา
พุ่นมันกัดกินปีโป้ได้เหรอตัวนั้น
ย่านเบิ่งนี่ กินบ่ทันจาน เต็ม อะตัวนี้อาจารย์
เอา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 
ลิงย่าน มาเอ้ย โอ้ยมันเลยแกเงินให้มันเลยเดี๋ยวมัน เอาลิงย่าน
แกกินบักทั่วลิงอยู่
หนึ่งนิ้งหน่อยตัวนี้
ไม่เถาไปเลยหรอ
เด้อพุ่นท้าเพิ่นนั่งย่างเทเลยพุ่นพุ่นพุ่น
พุ่น
ไปแล้วไปแล้ว
เต็มเหนียงเราเนี่ย
พุ่นเพิ่นกินปีโป้สิหมดแล้วตัวนี้
เต็มเหนียงเราน่ะเอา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  เต็มเหนียงเราไปกินก่อน
ป้าตัวน้อยๆกินเก่งค่ะ
ไป
ตัวผู้หรือตัวแมวอะ
กินน้ำเนี่ย
อย่าไปบายเขาอย่าไปบายเขา
ว่าหนาบาย
เดี๋ยวยานมากเลย
จิ๋ว
ตีแล้วมันมาเร็ว
แจ๊ก
จิ๋วอะ
หลาเห็นบักน้อยบ่ โอ้บักน้อยเอาน้ำลาเลยแล้วพุ่น
พุ่นเด้บักน้อยพุ่น
พุ่นพุ่นบักน้อยมากินนี่พุ่นมากินนี่พุ่น
ตีเลยเด้อมาละของกู
คุณแจ๊ค
แต่ให้บักน้อย
ว้าวไม่ได้ถืออะไรนะหัว
บอกแม่แมวไอ้มันเนี่ย
เรื่องมันนี่เกิดปัญหาอันนี้กัน
มันหาเฮาอยู่แข่งกันแล้ว
ลูกตู่แล้วย่านนะ
พุ่นบักน้อย
แล้วดื้อเป็นกำเลย
ลูกตู่เดือก
ไปนั่งลีกินนี่พุ่น ตัวนี้เขากัดมาหนาเย็นเลยนี่ ดังกับแว่งเลย
พญเถาวะนี่โอ้มันถือกัด
อืม
อาจารย์อาจารย์มันลงมันก็กิน
มา
กินหอมอ่ะกินหอม เอาอีกแล้วเอาเนี่ย ยังน้ำอยู่
มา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  อย่าเพิ่งมันหนีมาเอา พี่กัดมันบ่กัดตรงนี้
ตัวหนาบาดบาดไปใส่
มันยางอยู่นี่ตัวว่างันนี่
แม่พี่เอาให้ตัวหลังมันก่อน
เดี๋ยวหลังหลัง
บ่ต้องโยนดอกมันกัด มันดิจับมันมือ ทำมันขึ้นหน่อย
โอ้ยมันเป็นหนังจะเม็ด
ตัวอย่างที่โตแล้วเจ้า นั่น มึงบอกอยู่แหละ มันหน่อยไปหาเด็ก ตั้งเสียมันน่ะ
ไม่เห็นหนังเลยล่ะ อุ้ย จะทิ้งอ่ะก็จับมัน
แจกมันสิญาติเด้อลูก
เอาไหม
นั่นกูบอกมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยว
นั่นน่ะมึงถืออยู่มึงก็มากิน
แจ๊แจ๊เอาให้ตัวนั้นไหมแจ๊มันแจ๊ยึดตายแล้วมันจากไร
นั่นเออวะ
เจ้าทิ้งกระโดดไปแล้ว
ตัวเอลอยู่น่ะ
เออตัวเอล เนี่ย ลูกกู มาแล้ว
อ๋อมันก็ได้จับ
อุ้ย
แม่มัน
ไปวัน
บัก
แม่จู ขออันนี้นะฮักเครื่องฮักเครื่อง
นั่นน่ะนั่นมันน่ะน่ะนั่นน่ะข้าวโพดอ่ะ
เปลี่ยนมาหรือสิ
เดี๋ยวให้แม่กับลูกนี่
ปี
ตัวเงี้ยมันบ่กินขนม
เดี๋ยวทิ้งมึงนี่ยังไงนะจ๊ะเรียกยัง
เบิ่งลิงกินช็อกโกแลตบ่เป็น
เจ้าคือบ่มี
อ้าวเลยมึง
เนี่ยบัว
ยัง
ทิ้งเลย
<laughs>
มันบ่แสบมันเลยดึงทิม
ป๋าตอนนี้ได้สองห่อเลยผุนแลนไปแล้ว <laughs> เบิ่งมันย่านเขาแย่งเขาแลนไปหลีอยู่ประตูพุ่น
แกลิ
เบิ่งเขาไปแย่งของมันตอนนั้น ไปได้ขนมสองห่อ
เก๋เป็นแล้ววะ เนี่ยกิน สตรอเบอรี่บ้าง
เอาบ่นั่นนั่งอยู่ทั้งหุ่นกินบ่นี่
นี่ เจ้าหาตัวดีไว้ตัวดีกินสตรอเบอรี่
มาเร็ว
ไหน
เอามึงก็นั่งให้กันหาเหหาปี
นั่นเขาสิมาแย่งเหรอกินแล้วแล้วนั่นตอนนั้นสิมาแย่งเหรอ
นี่ตัวนี้เอาตัวนี้เอาแจ็คตัวนี้เอา
เจ้าแกยางไปแล้ว
เขาหาหมาให้กันอยู่ตอนนี้
ได้บุญหลาย
โอ้ยเอ้ยลูกเสือได้ไหมคุณหลายเลย
นางไปซื้อ
เอามานี่ หิวเอาขนมไหม มาเอาขนมนะ
ถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะมาลงดาบไป เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกัน
ให้ลูกกินน้ำเน่อีห่า
ว้าย